เป็นรถ MPV mini mini นะไซส์ครอบครัว แต่ราคาอยู่ สองแสน ต้นๆเท่านั้นนะคันนี้บอกเบามากๆ เป็นรถคันนี้เลยสัญชาติมาเลเซียนะ เป็นโปรตอนนะครับ ตัวนี้ EXOLA นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก Highline Turbo นะ แล้วถ้าใครสนใจนะ มาออกรถคันนี้นะ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม แล้วก็ผ่อน rate อยู่ สามสี่ พันเท่านั้น ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวมีโปรช่วยผ่อนให้อีกนะ และเดี๋ยวดูฟรีประกันไปให้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้นะสำหรับเดือนนี้นะ ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวช่วยผ่อนไปเลยปีหนึ่งเต็มๆนะครับ รถสายครอบครัวอย่างนี้ เพราะว่าราคาก็เบาอยู่แล้วนะ นี่ที่แถมมามีจอด้านกลางด้วย จอตัวนี้เอาให้ลูกไปดูนะเออไปรับส่งลูกก็ได้ เอาลูกส่งไปโรงเรียนก็ได้นะ เปิดการ์ตงการ์ตูนดูได้หมดนะ แล้วดูที่เรือนไมล์คันนี้ไมล์แค่แสนสี่เท่านั้นนะครับ ถือว่ารถปีเท่านี้นะไมล์เท่านี้ถือว่าเหมาะใช้งานน้อยมากๆสภาพโอเคเลย อย่างที่บอกได้เครื่องเทอร์โบเครื่องตัวนี้ใช้ตัวเดียวกับมิตซูนะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วอะไหล่ก็หาไม่ยากนะ เพราะเป็นเพื่อนบ้านเราเองนะ อะไหล่หาง่ายนะ
พีซีซีคาร์ รถสวย ไลน์แอด แอทพีซีซีคาร์
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมคิวคอนเฟิร์มนะ ที่รถมือสองรถสวย พี ซี ซี Car ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับ บอกเลยนะครับ ถ้าใครกำลังส่อหารถเจ็ดที่นั่งนะ เป็นรถ MPV mini mini นะไซส์ครอบครัว แต่ราคาอยู่ สองแสน ต้นๆเท่านั้นนะ คันนี้บอกเบามากๆ เป็นรถคันนี้เลยสัญชาติมาเลเซียนะ เป็นโปรตอนนะครับ ตัวนี้ EXOLA นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก Highline Turbo นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก แต่มีเทอร์โบด้วย แล้วบอกเลยนะโปรตอนเนี่ยนะบ้านบ้านที่บ้านเขานะมาเลเซียนะครับฮิตมากนะ อารมณ์เหมือนโตโยต้าบ้านเราเลยฮอนด้าบ้านเราเลยเป็นแบรนด์หลักไปเลยนะครับผมแล้วอะไหล่ก็หาง่ายมากนะ เพราะว่าใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นเขาเรียกนะเอเชียเอเชียเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องเดียวกับมิตซูด้วยนะ บอกเลยแข็งแรงแน่นอนนะถ้าใครขับมิตซูอยู่นะครับ แล้วตัวนี้บอกเลยราคาเราตั้งอยู่ที่ สองแสนเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ ผ่อน rate อยู่ สามสี่ พันเท่านั้นนะ ถ้าใครหารถเจ็ดที่นั่งราคาประหยัดประหยัดและได้เกียร์ออโต้มีจอให้ครบเลย เดี๋ยวเรามารีวิวรอบคันกันเลยนะครับ ไฟนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะไฟใสๆเลยนะ คันนี้ได้สีดำทั้งคันนะล้อนี่แต่งแม็กมาเรียบร้อยเป็นแม็กสีทองอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วบอกเลยรถแบบว่า MINI MPV อย่างนี้นะ หายากนั้น rate ราคาอย่างนี้นะ ถ้าไปดูยี่ห้ออื่นต้องมี ห้าพัน ขึ้นแน่นอนนะ เฮ้ยห้าแสนขึ้นดิไม่ใช่ ห้าพัน ขึ้นนี่ไปดูภายในนะครับผม ภายในเป็นสีดำใหม่ๆอย่างนี้เลย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยมีจอให้แล้วนะคันนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจนะต้องรีบเลยนะ เพราะว่าราคาเบามากๆนะ สองแสนเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับผม ผ่อนแค่ สามสี่ พันเท่านั้น ตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งอย่างที่บอก แล้วบอกเลยพับเบาะได้หมดนะครับคันนี้นะนี่เดี๋ยวพับให้ดูกันเลยนี่ พับเบาะได้ราบด้วยนะตัวนี้นี่เห็นไหมครับพับได้ทั้งสองเบาะเลยนะครับผม แล้วก็มีเบาะคนนั่งเจ็ดก็พับได้เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้เห็นกันเลย แล้วคันนี้จัดทรงองค์เครื่องมาเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยแรงมากๆเลยนะคันนี้ได้เป็น หนึ่งจุดหก เทอร์โบนะบอกเลยขับดีมากๆนะครับผมนี่พับเบาะได้ราบอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะถ้าใครนะหารถนะครับเจ็ดที่นั่งนะอยากไปเที่ยวไกลๆครอบครัวใช่ป่ะแต่ราคาไม่แรงมากนะที่ร้านเรามีอยู่คันนะแล้วมีคันเดียวในร้านด้วยนี่ถ้าเอาไปลงเจาะกลุ่มนะผมว่าก็ออกไวอยู่นะคันนี้นะครับผมนี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เปิดได้พับได้ราบเลย บอกเลยนะคันนี้ถูกมากๆนะดูดิ แถมพับเบาะไปได้อย่างนี้เลยนะครับผมหรือจะพับอย่างนี้ก็ได้นะวางของได้หรือท่านใดที่แบบว่าเป็นบ้านที่แบบขายของใช่ไหมขนของตามตลาดนัดหรืออะไรก็ได้นะพับเบาะขนของไปขายก็ได้นะเพราะว่าอันนี้สามารถใช้ในครอบครัวได้เอาไปขายของด้วยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกันเลยนะคันนี้โอ้โหเม็ดอาร์คเนี่ยเหนียวๆเลย เม็ดอาร์ครูยังกลมๆอย่างนี้เลยนะครับผม บอกเลยใหม่มากๆนะคันนี้นะแล้วบอกไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองถือว่ารถปีอันนี้รถปีสิบสองใช่ไหมถือไมล์แสนต้นๆถือว่าไมล์ไม่เยอะเลยนะถือว่ารถใช้งานน้อยมากนะครับคันนี้ ได้สภาพอย่างนี้ได้เจ็ดที่นั่งด้วยแล้วราคาสองแสนดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ไปขับร้อนๆนะครับเอาคันนี้ไปดีกว่านะครับผมดูดิเม็ดอาร์คยังอยู่ครบอย่างนี้เลย บอกเลยนะคันนี้เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งกันบ้างนะครับ แกะให้เห็นกันเลย โอ้โหเม็ดอาร์คแบบดูดิรูยังกลมคมอย่างนี้อยู่เลยนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะใน rate ราคา สองแสนเจ็ดพัน นะหาที่ไหนได้นะ รถเจ็ดที่นั่งราคา สองแสนเจ็ดพัน นี่หาไม่ได้นะดูเครื่องนะเครื่องยังใหม่ๆเลยคันนี้ นี่เลยเปิดเครื่องให้เห็นกันเลย นะครับ ตามมาเลยนะ นี่ให้ดูทั้งคันเลยนะครับ โอ้โหเครื่องยังใหม่ๆอย่างนี้เลยนะฮะ สะอาดสะอ้านอยู่เลยนะตัวนี้นะ ถ้าใครหารถเจ็ดที่นั่งอยู่นะต้องรีบเลยนี่ ตัวนี้นะอย่างที่บอกได้เครื่องเทอร์โบเครื่องตัวนี้ใช้ตัวเดียวกับมิตซูนะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับแล้วอะไหล่ก็หาไม่ยากนะเพราะเป็นเพื่อนบ้านเราเองนะอะไหล่หาง่ายนะถ้าใครตกใจแล้วช่วงล่างนี่เป็นของโลตัสเลยนะในรถสปอร์ตเลยนะครับบอกเลยนะคันนี้นะเจ็ดที่นั่งถูกมากๆเป็นรถ MINI MPV ถ้าใครแบบมองหาเอาไปใช้ขนของก็ได้นะขายของตลาดนัดหรือที่บอกไปเอาไปใช้ในครอบครัวเดินทางไกลๆก็ยังได้ได้เกียร์ออโต้ด้วยขับสบายในเมืองนะเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องให้ดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ เราก็มาอยู่ในรถของเจ้าโปรตอนคันนี้กันแล้วนะบอกเลยนะบอกคนขับก็นั่งสบายมากๆสไตล์รถครอบครัวเลยแต่ว่าราคานี่น่าจับต้องอย่างที่บอกเพราะคันนี้อยู่ สองแสนเจ็ดพัน ใช่ไหมแล้วตัวนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยมีจอเรียบร้อยเครื่องเสียงอะไรใช้งานได้ปกตินะครับนี่เปิดดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับเชื่อม ยู เอส บี ได้นะฮะคันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะนี่ไฟผ่าหมากติดปกตินะครับเรือนไฟข้างหน้ารถข้างบนนี่ ปิดปกตินะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างเลย แล้วดูที่เรือนไมล์คันนี้ไมล์แค่แสนสี่เท่านั้นนะครับ ถือว่ารถปีเท่านี้นะไมล์เท่านี้ถือว่าเหมาะใช้งานน้อยมากๆสภาพโอเคเลยพวงมาลัยได้multifunction เรียบร้อยนะ มีโหมดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เล่นกับจอได้เลยนะ มีช่องเก็บของให้แล้วนะคันนี้นะครับ เปิดล่างเปิดบนได้หมดนะ ถ้าเรามองนั่งจากตรงนี้มองไปด้านหลังนี่เป็นไง อย่างที่บอกพับเบาะได้ราบดูเลยนะ ใหญ่มากๆนะขนเอาง่ายขนตู้เสื้อผ้าขนเตียงขนอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วถ้าใครสนใจนะ มาออกรถคันนี้นะ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม แล้วก็ผ่อน rate อยู่ สามสี่พันเท่านั้น ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวมีโปรช่วยผ่อนให้อีกนะ และเดี๋ยวดูฟรีประกันไปให้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้นะสำหรับเดือนนี้นะ ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวช่วยผ่อนไปเลยปีหนึ่งเต็มๆนะครับ รถสายครอบครัวอย่างนี้ เพราะว่าราคาก็เบาอยู่แล้วนะ นี่ที่แถมมามีจอด้านกลางด้วย จอตัวนี้เอาให้ลูกไปดูนะเออไปรับส่งลูกก็ได้ เอาลูกส่งไปโรงเรียนก็ได้นะ เปิดการ์ตงการ์ตูนดูได้หมดนะ ถ้าใครนะหารถเจ็ดที่นั่งอยู่ต้องติดต่อผมเข้ามาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีส่วนลดเดี๋ยวโปรโมชั่นหรือท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าอยากได้รถคันนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้นะจัดได้ถึงต่างจังหวัดเลยเดี๋ยวมีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงหน้าบ้านและเดี๋ยวมีบริการส่งรถฟรีให้ด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากมาดูรถอยู่แถวนนท์อยู่แล้ว มาลองขับได้นะที่จังหวัดนนทบุรีราชพฤกษ์ พี ซี ซี Car ราชพฤกษ์ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมเขาเรียกนะ ทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์แล้ว add ไลน์มาแล้วโทรมานะเดี๋ยวให้ จี พี เอส ไปนะครับ หรือถ้าใครอยากให้รีวิวรถคันไหนนะฝากไว้นิดนึงนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นิดนึงนะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ถ้าอยากให้รีวิวรถตัวไหนก็คอมเมนต์ขึ้นมาข้างล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะไปกับรถสายครอบครัวราคาถูกมากๆ สองแสนเจ็ดพัน เท่านั้นมีคันเดียวในร้านนะครับ ได้เจ็ดที่นั่งอย่างนี้ไปละ